สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ เราจะมาพยากรณ์ไพ่ยิปซีประจำเดือนมีนาคม 2568 ค่ะ เรามา จัดไพ่กันเลยนะคะ 10 ใบ เราจะมา ล้วงลึกดวงชะตาชาวราศีพฤษภนะคะ จะเป็นอย่างไรนะ ใบที่1นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเรามาดูกันนะคะ จะเป็นอย่างไร The Fool นะคะ ไพ่ใบนี้ ความหมายถึง มีอิสระ อยากมีอิสระบางคนนะคะ ที่ไม่มีอิสระ จิตใจรู้สึกอยากโบยบินนะคะ คนที่มีครอบครัวแอบเจ้าชู้เบื่อเหนื่อยหน่ายอยู่กับที่นะคะ อยากท่องเที่ยวอยากผจญภัย คนที่โสดนี่คือแบบ คบหลายคนนะคะ คบไปเรื่อยแต่ไม่ถึงกับว่าเจ้าชู้นะ เป็นคนที่ลันลาคุยไปเรื่อยอะเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ เป็นเดือนที่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ส่วนใบที่2นะคะ ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบๆตัวนะคะ แสดงภาวะรอบๆตัวเรา ตัวนี้ก็คือ The Star The Star ก็คือความคิดภายในใจรู้สึกว่าเครียดนะคะ มีภาวะเครียดที่แบบ คือ คนที่มองเข้ามานะคะ จะไม่รู้สึกแต่ให้ระวังช่วงนี้ไมเกรนคิดเยอะนะคะ มันจะเป็นไมเกรนปวดหัว พยายามหาโอกาสไปเที่ยวนะคะ ทะเลน้ำตกที่เป็นน้ำอ่ะ มันจะได้ เย็น จิตใจเย็นร่างกายเย็นรู้สึกต้องการพักผ่อนนะคะ และเป็นเดือนที่ ความลับจะถูกเปิดเผยสิ่งที่ปกปิดไว้นะคะ ที่ไม่อยากให้ใครรู้อ่ะ จะมีคนล่วงรู้ ส่วนใบที่3นะคะ เขาบอกว่าเป็นใบที่สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง เป็นเดือนที่แห่งการเดินทางอ่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ Temperance การเปลี่ยนแปลง ตกงาน ก็มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง หรือย้ายตำแหน่ง ใบนี้นะคะ ย้ายตำแหน่ง หรือชีพจรรองเท้าเนี่ยมันมาคู่กันยังไงเดือนนี้คุณต้องได้เดินทางบ่อยได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทำงานขนส่งไหม ต่างชาติไหมนะคะ ชิปปิ้งนำเข้าส่งออกงานเยอะแน่นอนนะคะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ความโลเลลังเล นะคะ ใบที่ 4เขาบอกว่าเป็นใบอะไรนะมาดูนะคะ สิ่งที่ส่งเสริมดวง หรืออดีตที่ผ่านมาตำแหน่งนี้นะคะอาจจะบอกถึงคนใกล้ชิดได้นะคะ The Tower ตัวนี้ถ้า เดินทางบ่อยๆให้ระมัดระวังนะคะ ก็อาจจะปรับเปลี่ยนมุมห้องตกแต่งใหม่นะคะแก้เคสสักนิดนึงแต่ถ้าคุณมีแผนนะคะที่จะ ต่อเติมบ้านก่อสร้างซื้อของเข้าบ้านอันนี้โอเคนะคะแต่ให้ระวังการใส่ร้ายป้ายสีคนที่ไม่ชอบนะคะหรืออุบัติเหตุทางถนนเนี่ยให้ระมัดระวังเลยเดือนนี้เดินทาง นะคะ ใบที่ 5เขาก็จะบอกว่าฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือนะคะพวกเอกสารต่างๆไพ่สองดาบนะมันจะล่าช้านะคะจะมีเกณฑ์ความล่าช้าที่เกิดจากเอกสาร นะคะ ใบที่ 6โอ้โห The Moon มีความคิด เดือนนี้นะคะอย่าไม่ เขาเรียกว่าไม่หวือหวาไม่มีอะไรโดดเด่นมากถึงจะเปลี่ยนแปลงก็นิ่งๆนะคะ เนี่ยเดือนเนี้ยเป็นเดือนที่คุณมีภาวะเครียดมากนะคะชาวราศีพฤษภ คือเนี่ยมันมีทั้งสตาร์มีทั้งเครียดระวังเป็นไมเกรนปวดหัวล้มป่วยอะไรต่างๆโอ๊ย นะคะคนที่ไม่เป็นไมเกรนนี่ก็ถือว่าเครียดปวดหัวเยอะก็คือต้องกินพาราเยอะหน่อยนะคะอาจจะคิดเรื่อง งานเรื่องเอกสารนี่แหละ นะคะ ไพ่ดาบมาอีกแล้วนะคะ ใบที่ 7นะคะตัวปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราสงสัยนะคะ 9 ดาบ ช่วงนี้อยู่นิ่งๆอย่าไปช่วยเหลือใคร แล้วก็อย่าไว้ใจใครมาก นะคะ มีเวลาก็ไปพักผ่อนอย่างที่บอกไปหยุดลาพักร้อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นเดือนที่เหนื่อยนะ เดือนที่เหนื่อยกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการมาหรืออาจจะเดินทางเหนื่อย มีปัญหาด้านการเดินทางด้านเอกสารทั้งสุขภาพตัวเองด้วยก็เลยมีความคิดที่อยากจะเป็นอิสระอยากจะโบยบิน นะคะ ใบที่ 8 สิ่งที่ช่วยเหลือส่งเสริมอุ้ยไพ่ดาบอีกแล้วแต่ว่าได้มาแห่งชัยชนะ สู้ทุกอย่างสำเร็จช้าหน่อยแต่สำเร็จนะคะไพ่หนึ่งดาบตัวนี้ก็คือ มันเป็นการต่อสู้อะสู้โดยลำพัง มันจะไม่เห็นมีไพ่ออกมาที่มีใครช่วยเหลือเลยนะคะสู้โดยลำพังด้วยลำแข้งของตัวเองแต่ชนะนะคะ ใบที่ 9 ความคิดภายในใจ ทำงานนะคะนำเข้าส่งออกการเดินทางนี่ดีนะคะจะได้รับข่าวดีเลยแหละสองไม้เท้านะคะ ใบที่ 10นี่ความรักโดดเด่นนะคะเนี่ยแอบมีความเจ้าชู้อยู่ระวังคิดเพราะ มัน มันเป็นใบที่10มันเป็นใบสรุปอะนะคะ The Lover เนี่ยเป็นรักที่แบบ ถ้าเป็นความรักนี่คือแบบเฟี้ยวฟ้าวนะคะ ถ้าเป็นธุรกิจ คุณอาจจะมีธุรกิจเสริมอาชีพสีเทา การขนส่งส่งสีเทาอะไรนะคะ เราไม่แน่ใจนะ ลองไปพิจารณาดูแต่บางคนนะ ธุรกิจสีเทา อะไรอะ ปล่อยเงินกู้ขายหวยอะไรนะที่มันเทาๆอะที่มันไม่ดำอะนะคะ โดดเด่นนะเดือนเนี้ย โดดเด่นมากนะคะ เรามาสรุปกันนะคะ การงานเกณฑ์เดินทาง นะคะ เดินทางบ่อย ชีพจรลงเท้า ตกงานก็มีโอกาสที่จะได้ เริ่มงานใหม่ได้งาน มีการเปลี่ยนแปลงหน้าถ้าคิดอยากย้ายงานหรือว่าย้ายตำแหน่งหรือได้งานได้นะคะ การเงิน ไม่โดดเด่นไม่ออกอยู่ในช่วงที่นิ่งๆนะคะ ความรักเฟี้ยวฟ้าวสดใสซาบซ่าแต่เรื่องสุขภาพนี่มีภาวะเครียดกลุ้มใจนะคะ อาจจะติดขัดด้านเอกสารนะการงานเดินทางเยอะนะคะ แต่ว่าที่มีโปรเจกต์มันจะช้าแต่จะชนะนะคะ ด้วยลำแข้งของตัวเองยังไม่มีใครมาคอยช่วยเหลือนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภในเดือนมีนานะคะ ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะคะ สวัสดีค่ะ